ทุกคนรู้สึกไหมว่าตั้งแต่เข้าเมืองไฟมานี่มอนข้างทางรู้สึกจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วยิ่งผมที่อัพเป็นโลเก้าเลยด้วย ยิงไอ้ฟาทุยสามหน่อนี่เลเวลตั้งร้อยสามไม่รู้มันจะเยอะไปไหน มูรานี่เลือดตั้ง สี่หมื่น เล่นโดนสองทีลงไปคุยกับลากมะม่วง แล้วไอ้พวกนี้จัดได้ว่าเป็นตำนานท้องถิ่น ซึ่งแค่ patch ห้าจุดศูนย์ พี่แกก็เล่นยกขยงกันมาถึงสิบตัว ซึ่งในแต่ละตัวก็จะมีความโหดและวิธีการจัดการที่แตกต่างกัน ก็เดี๋ยวสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ตำนานท้องถิ่นแต่ละตัวจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้าง แต่ละตัวซ่อนอยู่ที่ไหนในเมืองnatlan เมื่อพร้อมแล้วผมมาลุจะพาทุกคนไปซัดหน้ามันเอง ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail ได้ในราคาถูก จะเข้าไปเติมที่เว็บไซต์หรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ มา เดี๋ยวผมจะพาไปสู้กับตำนานท้องถิ่นตัวแรกกันเลย สำหรับใครที่จะวาร์ปสามารถวาร์ปมาที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถวิ่งตามผมแบบในคลิปวิดีโอทางที่เราจะไปเป็นหน้าผา เมื่อถึงแล้วก็ทำการกระโดดลงมาแล้วก็หักไปทางซ้ายนิดหนึ่ง ก็ตรงไปก็จะเป็นหน้าผาแล้วก็กระโดดลงไปเลย วิธีเข้าไปสู้กับตำนานท้องถิ่นตัวนี้ก็จะมีการแก้ puzzle กันหน่อยนิดหนึ่ง พอเราลงมาถึงพื้นแล้วทำการวิ่งไปทางขวา ก็จะเห็นน้องตัวหนึ่งยืนเอาเล็บข่วนกำแพงอยู่ ก็ทำการสิงร่างมาเลย ด้านหลังก็จะมีหินสีแดงๆส้มๆนี่แหละ ให้เราทำการเอาน้องเดินเข้าไปคลิกซ้ายโจมตี แล้วก็กด skill E มุดดินเข้าไปโจมตีตามผมได้เลย ก่อนจะเล่น puzzle นี้ก็แนะนำว่าให้ไปเติมค่าโฟจิสตันมาให้เต็มก่อน ตอนไต่กำแพงวันนี้ก็อาจจะควบคุมยากนิดหนึ่ง ภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ของคนที่ไม่ได้เติมค่าโฟจิสตันมาให้เต็ม แน่นอนครับ พลังงานหมดล่วงเริ่มเล่นใหม่ ส่วนปั๊มที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นด้านหลังหินสีแดงๆส้มๆอันนั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตคูณสองเลยแล้วกัน ก็จะมีถ้ำโผล่ขึ้นมาแล้วก็กล่องเหล็กด้วยอันหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เราตามหานั้นจะอยู่ด้านในสุดของถ้ำ ภาพดังต่อไปนี้ขออนุญาตตัดออกนะครับผม มันเป็นเหตุการณ์รุนแรงนิดหนึ่ง ผมกับน้องตัวเมื่อกี้ก็จบกันได้ดีครับผม ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน ก่อนจากก็ทิ้งเขี้ยวไว้ผมด้วย ด้านในสุดของถ้ำก็จะมีเสาอันหนึ่งที่เป็นสีออกดำๆน้ำเงิน ให้เราทำการเดินเข้าไปสัมผัสได้เลย เสานี้ก็จะพาเราว้าไปอีกที่หนึ่ง ตำนานท้องถิ่นตัวแรกก็จะให้บททดสอบแห่งการเคลื่อนที่ วิธีการสู้กับเจ้าตัวนี้ก็จะเน้นวิธีการหลบหลีก แน่นอนว่าถ้าเกิดกลัวตายก็ใส่พวกตัวละครโล่เข้ามาได้ เปิดมาผมก็กะจะเอาจงลี่กลางโล่กันเหนียวไว้ แต่อันนี้กดว่าวนักสำรวจเมืองทองคำตัวนี้เราไม่ต้องไปตีมันครับผม รอมันตีมาอย่างเดียวเลย จะมีจังหวะให้เราหลบและทำการโจมตีสวนกลับไป วิธีสังเกตเลยก็คือก่อนที่มันจะโจมตีมาจะมีแสงขาวๆรอบตัว จังหวะนี้เราก็ทำการกดหลบแล้วก็โจมตีสวนกลับไป ถ้าใครที่เล่น Zenless Zone Zero ก็น่าจะพอเข้าใจอารมณ์ประมาณนี้อยู่ ตำนานท้องถิ่นตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับผม ก็ทำการหลบแล้วก็โจมตีสวนกลับไปเรื่อยๆ พอเราทำไปเรื่อยๆก็จะมีจังหวะที่มันสร้างโล่ขึ้นมา จังหวะนี้ก็หลบการโจมตีและสวนกลับเหมือนเดิม แต่คอยระวังนิดเดียวเพราะว่าการโจมตีมันจะออกมาเป็นชุด แล้วในจังหวะที่เราโจมตีจนสามารถลบโล่มันได้ มันจะเป็นจังหวะที่ติด stun อันนี้เรามี damage เท่าไหร่ก็สามารถยัดใส่ไปได้เลย
邪悪を狩り撃つ。
พอมันฟื้นจากการ stun ขึ้นมาที่เหลือก็เล่นเหมือนตอนแรกได้เลย พอเราจัดการได้ก็จะได้ achievement ขึ้นมา แต่ในรอบแรกผมลืมอัด footage ไว้ ตำนานท้องถิ่นคนที่สองสามารถ warp ตามผมมาได้เลย หันทางซ้ายแล้ววิ่งตรงไป ก็จะมีแม่สาวนั่งบรรเลงเพลงพร้อมกับสิงสาราสัตว์มากมาย ประเด็นคือเพราะซะด้วยสิ โดยความประทับใจผมก็เลยกะจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายซะหน่อย แต่สงสัยเจ๊แกจะไม่ชอบให้ละเมิดความเป็นส่วนตัว
ないでね。僕をたたえよ。
風を知れ。
お披露目だ。
風の赴くままに。
今度の公演は中止ね。
ก็จัดได้ว่าอาเจ๊แกนี่ตึงเอาเรื่อง ว่างๆผมจะมานั่งฟังเพลงแล้วกันรอบหน้าไปถ่ายรูปแล้ว ตำนานท้องถิ่นคนที่สามก็สามารถวาร์ปมาที่ dungeon ทางซ้ายมือได้เลย เดี๋ยวผมจะพาตีพวกที่ไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรเยอะก่อนแล้วกัน พอวาร์ปมาก็กลับหลังหันได้เลย ตำนานคนที่สามจะอยู่จุดที่คนเยอะๆนั่นแหละ ก็ทำการจัดการอะไรให้เรียบร้อย นั่นแหละไอตัวที่เป็นเงายืนอยู่ วิธีการจะเข้าไปก็ต้องใช้กุญแจสองดอก อันแรกก็กลับหลังหันมาได้เลยจะอยู่ที่กรงเหล็ก อันที่สองก็จะเป็นเชือกที่ห้อยอยู่หน้าประตู ทำการกระโดดเก็บได้เลย ได้กุญแจครบทั้งสองดอกแล้วก็ทำการเปิดประตู ไอ้เงานี้จะยังไม่ทำอะไรเรา ให้เราวิ่งตามทางแล้วจะมีเงาโผล่ขึ้นมา ก็วิ่งตามเงาไปเรื่อยๆเลย พอมาถึงจนสุดทางก็จะมีสิ่งลี้ลับหรือว่าพลังงานบางอย่างรอเราอยู่ ไม่รอช้าก็ซัดหน้ามันเลย แต่ตอนนี้ผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ แม่งโคตรเก่งเลย เวลาสู้กับมันผมก็แนะนำว่าเอาตัวโล่หรือไม่ก็ทีมแช่แข็งมา ไม่งั้นมันจะน่ารำคาญมากๆ ตำนานตัวที่สี่สามารถวาร์ปมาที่ structure ทางขวามือได้เลย วาร์ปมาแล้วก็ทำการวิ่งไปด้านหน้าที่มีลานกว้างๆอยู่ มันจะมีพวกหินม่วงๆที่วางอยู่รอบๆ ทำการเปลี่ยนเป็นตัวละครธาตุไฟมาโจมตี พอเราเคลียร์หินหมดก็จะมีเต่ายักษ์โผล่ขึ้นมา เจ้านี่แหละคือตำนานตัวที่สี่ เห็นเป็นเต่าแบบนี้แม่งเก่งกว่าตัวที่แล้วอีก ก็เรียบร้อยฮะ โล่ปู่จงสลายภายในสามวิ แล้วตี้อเล็กชิโนผมก็ระเบิดทั้งทีม ก็เลยเปลี่ยนทีมที่มีทั้งโล่ทั้งหิว แล้วก็เหมือนเดิมระเบิด หลังจากลองไปลองมาอยู่หลายทีม ผมว่าทีมแช่แข็งน่าจะตอบโจทย์สุด พอเวลามันโดนแช่มาโดนขัดบ่อยแล้วมันจะไม่ค่อยปั่นก็เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตได้เยอะเลย ตำนานจุดที่ห้าก็สามารถวาร์ปตามผมมาได้เลยทางขวาบน พอวาร์ปมาถึงเราก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆให้สังเกตน้ำตกทางซ้ายมือ ให้เราวิ่งตรงตามทางเข้าไปในนั้นเลย ตรงอย่างเดียวตรงไปจนสุดทางเลยก็จะมีหลุมอยู่ เข้ามาเรื่อยๆข้างในถ้ำก็จะเป็นบ่อลาวา ให้เราหาน้องตัวนี้ในถ้ำแล้วก็สิงร่าง เติมโฟจิสตันให้เต็มแล้วก็ไต่ตามกำแพงไปได้เลย ตอนแรกผมก็กะจะใช้ตัวละครอย่างมูลานี่ขี่ฉลามเข้าไป แต่ว่าพอเข้าไปถึงปุ๊บก็จะโดนลมพัดออกมา พอให้น้องมุดกำแพงไปจนถึงจุดจุดหนึ่งก็จะมีรูให้เราสามารถกดเข้าไปได้ มันก็จะพาเราพุ่งไปโผล่อยู่หน้าเสา ก็จะพาเราไปเจอกับตำนานท้องถิ่นอีกหนึ่งตัว การสู้กับเจ้านี่เราจะไม่สามารถจัดทีมได้ ดังนั้นก่อนสู้ผมแนะนำว่าให้อัพ เอ็ม ซี ให้เรียบร้อย เพราะว่ามันจะใช้ status เอ็ม ซี ณ ปัจจุบันของเราเลย ดังนั้นนาฬิกาถ้วยและหมวกผมเลยแนะนำเป็นพลังป้องกันหรือไม่ก็พลังชีวิตไปเลย ส่วน damage เราไม่ต้องไปสนใจมัน บททดสอบนี้เป็นบททดสอบแห่งการปัดป้อง skill E ของเราจะเปลี่ยนเป็นการปัดป้องแทน ถ้าไม่ตายเราจะเปลี่ยนเป็นการฟันแบบคลื่นออกไปแทน ทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีมาเราจะสามารถปัดป้องได้หมดเลย อย่างถ้ายิงหินนี้ให้ทำการกด E รัวๆ เราจะสามารถปัดป้องได้ทุกการโจมตี แต่สารภาพตามตรงเลยว่านิ้วของผมเร็วไม่พอเลยปัดไม่ได้ทุกนัด ส่วนท่าที่เหลือจะ parry ได้ง่ายหน่อยเพราะว่าทุกครั้งที่มันจะโจมตี มันจะมีแสงสีฟ้าๆแวบขึ้นมาให้เราเห็นก่อน จังหวะนี้เราก็สามารถกด skill E รอได้เลย ส่วนมากเราก็จะใช้การ parry เป็นการทำ damage แล้วก็เก็บพลังงานท่าไม้ตาย พอท่าไม้ตายเต็มแล้วก็สามารถกดใช้และทำการโจมตีออกไปได้เลย ตำนานตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่จังหวะยิงหินถ้านิ้วเร็วไม่พอก็สามารถวิ่งหนีเอาแทนก็ได้ พอเวลาโดนแต่ละทีมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปลืองเลือดเลยแหละ ตำนานท้องถิ่นตัวถัดไปสามารถวาร์ปขึ้นไปที่ทางด้านบนของ map ได้เลย เมื่อวาร์ปมาแล้วให้หันหน้าไปทางที่มีพวกบอลลูนลอยฟ้าอยู่ เราจะวิ่งไปทางนั้นแหละสามารถวิ่งตามผมมาได้เลย วิ่งมาเราจะเห็นหินก้อนหนึ่งวางอยู่ข้างหน้า ตำนานตัวถัดไปจะอยู่ในนั้นแหละ แต่ว่าเราต้องมีการแก้ puzzle กันก่อนนิดหนึ่ง จุดแรกจะอยู่ที่ด้านหลังสามารถกลับหลังหันไปได้เลย จะมีกองคริสตัลอยู่ จะมีแมลงอยู่ให้เรากดเก็บแมลง แต่ใน footage นี้ผมเข้าใจผิดตอนแรกคิดว่าให้ทุบพวกกองแร่นี้ให้หมด ถ้ามีไฟขึ้นที่หินแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จไปแล้วหนึ่งจุด จุดถัดไปจะอยู่ทางขวามือของหิน จะเห็นอะไรเรืองแสงอยู่ในน้ำ เราสามารถวิ่งเข้าไปเก็บได้เลย จะมีให้เก็บทั้งหมดสองครั้ง เมื่อเราเก็บจุดนี้ puzzle จุดที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเรามาต่อในจุดที่สามที่มีหินสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ขวางอยู่ ให้เราวิ่งออกไปทางซ้ายนิดหนึ่งจะมีตะขอให้เราเก็บ แล้วเราก็เอามาติดตั้งที่หินสี่เหลี่ยมอันนี้ได้เลย แล้วก็ใช้น้องลากออกมา ก็จะมีแมลงอยู่ข้างในก็เข้าไปเก็บให้เรียบร้อย จุดที่จะให้เราเข้าไปตีกับตำนานท้องถิ่นก็จะโผล่ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเข้าไปสู้กับเจ้านี่เลย คือตัวละครที่สามารถฮิวเลือดได้ เข้าไปต่อสู้ในช่วงแรกก็จะยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้ผมแนะนำว่ากักกัก skill ไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่ให้สุด แต่พอเราสู้ไปสักพักจะถูกส่งไปสู้กับพวกนักรบวิญญาณราตรี พอเราจัดการนักรบพวกนี้จะได้คำสาปมาทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ทับซ้อนได้สูงสุด สิบห้า ชั้น แต่ในระหว่างนั้นก็ระวังดีๆนะครับผม เพราะว่าตัวละครเราก็จะเสียเลือดด้วยเช่นกัน เราไม่ต้องพยายามเก็บให้เต็มก็ได้ครับผม เพราะว่ายิ่งเก็บเยอะเลือดมายิ่งลดแรงมาก เมื่อเก็บจนพอใจแล้วเราสามารถมาไต่ที่รอยแยกเขียวๆอันนี้ได้ ก็จะพา warp เรากลับมาสู้กับตำนานท้องถิ่นเหมือนเดิม คำสาปเสียเลือดก็จะหายไป แต่ว่า buff เพิ่ม damage ก็จะยังอยู่ ในจังหวะนี้เราสามารถสาด skill ที่เรามีอยู่เข้าไปได้เต็มที่เลย การสู้กับเจ้านี่ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเกิดเราไม่สามารถจัดการได้ภายในชุดแรก มันก็จะวนซ้ำเข้าไปสู้กับนักรบวิญญาณ เอา buff ออกมาสู้กับเจ้านี่ ดังนั้นพกตัว heal ไปด้วยหนึ่งตัวจะสู้กับเจ้านี่ได้สบายขึ้น ตัวถัดไปสามารถ warp มาที่ตรงนี้ได้เลยทางขวาล่างของ map ถ้า warp แล้ววิ่งตรงไปตรงที่ผม mark ได้เลย อันนี้ง่ายเลยวิ่งเข้าไปสู้ตรงๆได้เลยไม่ต้องแก้ puzzle ก่อน พอเราเข้ามาจะเจอบททดสอบแห่งพลัง ให้เราเน้นพวกตัวละครที่สามารถขัดการโจมตีได้ อย่างเช่นพวกน้ำแข็งกับน้ำให้ทำ freeze แช่แข็งอะไรประมาณนี้ อุ๊ย เจ้านี่มัน
Capibara, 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 capibara.
พอละเปิดเยอะไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์จะถามหา รู้หรือไม่ คาปิบาร่าเป็นสัตว์กินเลือด เอาละถ้าจะชนแรงขนาดนี้นาทีนี้โร่ปู่จงก็ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณอยากจะสู้กับคาปิบาร่าแบบง่ายๆผมแนะนำทีมนี้เลย ตัว core หลักๆที่ใช้ทำ damage ก็จะเป็นจีน ส่วนพวกเวนติกับปู่จงส่วนมากจะเอามาใช้ในการรอดชีวิตมากกว่า หรือสามารถใช้เป็นสกาลามุตแทนก็ได้ แต่การใช้ทีมนี้จะทำให้การสู้กับเจ้านี่กลายเป็น easy mode ทันที โดยความที่คาปิบาร่าน้องตัวเล็ก เราจึงสามารถใช้จีนเพื่อโยนน้องให้โดน fall damage ได้ ในจังหวะที่ไม่มี skill ธาตุก็ทำการชาร์จโจมตีเพื่อขัดจังหวะน้องไปเรื่อยๆก่อน โดยวิธีนี้น้องจะโดน damage hit ละประมาณ เจ็ดถึงแปด แสน แต่ถ้าเมื่อไหร่น้องเต้นท่าส่ายตูดเมื่อไหร่นาทีนี้ก็ตัวใครตัวมันได้เลย เราสามารถกางเสาของปู่และปีนขึ้นไปยืนหรือว่าจะใช้เวนตียกตัวเองขึ้นมาก็ได้ ไอจังหวะที่น้องพุ่งชนนี่พยายามอย่าไปโดนนะ มันสามารถ one shot เราได้เลย เสร็จแล้วเราก็ลงมาใช้จีนทำ damage เหมือนเดิม วนๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเอาชนะได้ ถ้าใช้เสาปู่ก็แนะนำว่าระวังไว้นิดหนึ่งเพราะว่าเสาแกหมดไวมาก ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้อาบิโดก็น่าจะหลบได้เหมือนกัน แต่พอดีว่าผมไม่มีอาบิโดก็เลยไม่ได้ลอง test มาให้ดู พอเราจัดการน้องได้ก็จะได้ achievement มาด้วย จุดถัดไปจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเมื่อกี้นี้เลย สามารถ warp มาได้แล้วไปตรงที่ผม mark ไว้ได้เลย พอเรามาถึงก็ทำการกระโดดบินไปทางขวานิดหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง บททดสอบแห่งการผนึก แนะนำว่าให้เตรียมตัวละครธาตุน้ำแข็งมาด้วยสักหนึ่งตัว ไม่งั้นเราจะไม่สามารถสู้กับเจ้านี้ได้เลย เวลาสู้บอสจะเสกหยดน้ำขึ้นมาให้เราเอาตัวละครธาตุน้ำแข็ง ไปแช่หยดน้ำและทำการกดชาร์จโจมตีเพื่อละลายโล่จะให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนตอนที่เราสู้กับลูบิกน้ำแข็งที่ดราก้อนสปาย พอโล่หมดเราก็สามารถยัดทุก skill all in เข้าไปได้เลย ถ้าเกิดเราไม่สามารถจัดการได้ภายในชุดเดียวก็เล่นเหมือนเดิมเลย แช่หยดน้ำชาร์จตีกระเทาะโล่ โล่แตกก็ยัดทุก skill ที่มี ถ้าไม่มีอายากาก็แนะนำเป็นพี่วิโรธหรือไม่ก็พวกสื่อเวทธาตุน้ำแข็ง หรือจะเอาตัวละครแจกฟรีอย่างเคนยะก็ได้ และแล้วเราก็เหลืออีกเพียงแค่สองจุดสุดท้ายเท่านั้น สามารถวาร์ปมาที่ตรงนี้ได้เลย จะอยู่ทางด้านขวาของ structure จุด mark อันนี้คือจุดที่เราจะไปกัน จุดที่เราจะไปจะอยู่ด้านบน สามารถใช้คาชิน่าในการปีนหน้าผาขึ้นไปได้ จุดนี้จะไปยากๆหน่อยนะ เพราะว่ามันปีนค่อนข้างเยอะ แต่ดีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่มี puzzle ให้แก้ เข้ามาเราก็จะเจอบททดสอบแห่งความแม่นยำ แน่นอนว่าบททดสอบนี้ตัวที่เราต้องใช้เลยก็คือตัวธนู จากที่ผมลอง test มารู้สึกว่าตัวที่ work ที่สุดน่าจะเป็นธนูธาตุไฟ พวกธาตุน้ำกับไฟฟ้ายิงแล้วมันลดแค่นิดเดียว ส่วนธาตุลมกับธาตุน้ำแข็งนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ายิงไม่เข้าเลย อาเจ้คนนี้ถ้าเกิดเทียบกับตำนานตัวอื่นผมว่าน่าจะสู้ง่ายที่สุดแล้วล่ะ เวลาอาเจ้เก็บเกาะตะขอก็สามารถใช้พวกตัวธนูยิงลูกกลมๆที่ลอยอยู่ได้ ถ้าเป็นธนูไฟก็สามารถยิงแปะๆไว้ได้หลายอันเดี๋ยวมันจะติด burning หายไปเอง ตอนสู้ก็มีแค่นี้แหละครับผม เวลาแกเกาะก็ยิงตะขอทิ้ง พอโลกลงมาก็สามารถยัด damage เข้าไปได้เลย ระวังไว้อย่างเดียวก็พอตอนที่เจ๊แกเกาะแล้วยิงสวนกลับมานี่ damage มันค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่อง สำหรับตำนานตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ทำแบบนี้วนๆไปจนชนะได้เลย จุดสุดท้ายเราสามารถวาร์ปมาที่ตรงนี้ได้เลย เมื่อวาร์ปมาแล้วให้เราทำการกลับหลังหัน วิ่งตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอฟาทุยยืนอยู่สามหน่อ เหตุผลที่ผมเอาสามหน่อนี้ไว้จุดสุดท้ายเพราะมีความรู้สึกว่าน่าจะตึงที่สุดแล้วล่ะในบรรดาสิบตำนาน ถ้าเกิดอยากจะสู้ง่ายๆก็แนะนำว่าให้เอาตัวลมไป เพราะว่าฟาทุยสามคนนี้จะมีธาตุที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเราเอาลมไปกระจายธาตุโล่พวกมันจะระเบิดเร็วมาก ตัวที่น่าจะระวังที่สุดน่าจะเป็นตัวปืน ผมเคยลองเอาจงลี่มายืนวัด damage กันมาแล้ว โดนสองทีก็คือลงไปคุยกันรากมะม่วง แต่ใน footage นี้ผมย้ำตัวน้ำแข็งกับตัวไฟฟ้าก่อน เพราะว่าเวลาไอ้สามตัวนี้ถ้าเกิดมันตายแล้วเหลือตัวสุดท้าย มันจะถูก buff ขึ้นมา และถ้าเกิดไม่ใช้การกระจายธาตุทีมนิวเวเลตของผมแทบจะตีไม่เข้าเกาะของมันเลย กว่าจะจัดการแก๊งฟาทุยอันนี้ได้ก็เรียกได้ว่าจัดไปหลาย take เลย เห็นแบบนี้ผมสู้เกินสิบรอบอยู่นะ เพราะว่าไอ้ฟาทุยแต่ละตัวนี่มันทุบแต่ละทีก็คือ ลงไปคุยกันรากมะม่วงได้เลย เรียบร้อยพอเราจัดการลงได้ก็จะได้ achievement มา ก็ครบทั้ง สิบ จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครที่กำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆ ก็ลองไปไล่ตีไอ้พวกนี้ให้ครบทั้ง สิบ จุดดู แต่ละจุดสามารถตีซ้ำเพื่อเอา achievement เพิ่มได้ด้วยนะ เงื่อนไขในแต่ละรอบก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดใครมี trick ดีๆในการจัดการเจ้าพวกนี้ก็สามารถมาคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ ถ้าในคลิปวิดีโอนี้มีส่วนไหนที่ข้อมูลผิดพลาดไปก็สามารถบอกกันได้ด้วยนะ ก่อนจะจากถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรตัวละครตัวไหน แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบุย